เอาได้ไม่หวาดน้านะอากตที่ิการะนะนะมามาบริการคนที่อยู่ไม่ต่อมาเฮ้ยเฮ้เอาไปง่ายม่มากใม่ใหม่เด็กดีดีเฮ้อ่าตดต่อบริการแล้วตอแล้วก็เป็นสีด้ยหมาเป็นสี้วมาเสรแล้วก็ได้ทำดดีอ่าไปูกก็มากขึ้ข้างล่างบอกนี้ะ่เลยว่าแต่เพราะว่าเราบริการ ครับเฮ้ยโอ้เย็นด้วยอ่ะออบไปก่อนอบไปก่อนไปไปต่มาเออโอเคอเมานะอันนี้ปุ๋ยป๋ด้วยนะนีปุ๋ยอไงานเข้าปะ นวดครัไข่กระจายคนไเดียวแล้วให้รับเสือกไของแมวไขถือก็เป็นของกลางเลยหนึ่งรับไว้ป่า